ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินคัดเลือก กศน.ตำบลต้นแบบ 5D พรีเมียมพลัส ประจำปีงบประมาณ 2566 กศน.ตำบลฉาง ตั้งอยู่หมู่ที่ 4 บ้านวังบวบ ตำบลฉาง อำเภอนาทวี จังหวัดสงขลา มีบุคลากรปฏิบัติงานประจำตำบลจำนวน 2 คน ได้แก่ นางขอศิยะหมะหวี ปฏิบัติหน้าที่หัวหน้ากศน.ตำบลฉาง และนางสาวรจนาดูอามัน ตำแหน่งครูอาสา ในสถาบันศึกษาปนและมีนางสาวหทัยทิพย์คังมณี ตำแหน่งครู เป็นผู้ประสานงาน นิเทศติดตามผลการจัดกิจกรรม ครูกศน.ตำบลฉาง ได้จัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี ที่มาจากการสำรวจปัญหาความต้องการของชุมชน ซึ่งมีความสอดคล้องกับนโยบาย จุดเน้นของกศน.และบริบทของชุมชน มีจำนวนผู้ลงทะเบียนเรียนในระดับประถมศึกษา มัธยมศึกษาตอนต้น และมัธยมศึกษาตอนปลาย รวม 2 ภาคเรียน จำนวน 165 คน มีการประชาสัมพันธ์ รับสมัครนักศึกษาแบบเข้าถึงทั่วทุกพื้นที่มีการวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล มีการจัดทำปฏิทินการพบรายกลุ่มภาคเรียน จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้รายบุคคล โดยแจ้งให้ผู้เรียนทราบทางไลน์กลุ่ม มีการสร้างข้อตกลงร่วมกับผู้เรียนในการจัดการเรียนรู้ และให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการออกแบบการเรียนรู้ในรูปแบบที่หลากหลาย และเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เช่น กระบวนการเรียนรู้แบบบูรณาการงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน เรียนรู้จากใบงาน เรียนรู้ด้วยกิจกรรมกลุ่ม เรียนรู้โดยโครงงานเรียนรู้จากการลงมือปฏิบัติจริง เรียนรู้จากคลิปการสอน YouTube และเรียนรู้ต่อเนื่องด้วยตนเองจาก QR Code มีการติดตามการพบกลุ่มทางไลน์กลุ่มและ Facebook อย่างต่อเนื่อง มีการส่งเสริมให้ผู้เรียนมีคุณธรรมจริยธรรม โดยการสอดแทรกในชั่วโมงการพบกลุ่ม และส่งเสริมให้ผู้เรียนทำกิจกรรมพัฒนาคุณภาพชีวิต กพช. ภาคเรียนละ 50 ชั่วโมง ส่งเสริมให้ผู้เรียนเข้าร่วมกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน เช่นโครงการอบรมคุณธรรมจริยธรรม โครงการอบรม To Be ร่วมใจต้านภัยยาเสพติด โครงการการแข่งขันกีฬากรีฑากศน.เกมชายแดนใต้ เป็นต้น ทำให้ผู้เรียนเข้าร่วมกิจกรรม พัฒนาคุณภาพผู้เรียน 2 ภาคเรียน เฉลี่ยร้อยละ 89.09 และมีการส่งเสริมให้ผู้เรียนทุกคนได้เข้าไปใช้สื่อการเรียนรู้จากรายการโทรทัศน์เพื่อการศึกษา ETV ผ่านทางโทรทัศน์ หรือสมาร์ทโฟนอย่างสม่ำเสมอตลอดจนเข้าร่วมกิจกรรมกับหน่วยงานที่ประสานงานขอความช่วยเหลืออย่างน้อย 2 กิจกรรมต่อภาคเรียน ส่งผลให้ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม ค่านิยม และคุณลักษณะที่ดีตามที่สถานศึกษากำหนด คิดเป็นร้อยละ 100 มีระบบการช่วยเหลือผู้เรียนที่หลากหลาย เช่น มีการติดตามผู้เรียนที่ไม่มาพบกลุ่ม โดยการเยี่ยมบ้านผู้เรียน มีการแก้ปัญหาผู้เรียนที่ต้องทำงานไม่เป็นเวลา พลาดโอกาสในการเรียน โดยใช้กระบวนการเพื่อนช่วยเพื่อน จับคู่บัดดี้ โดยมีผู้ปกครองเข้าร่วมในไลน์กลุ่ม คอยติดตาม ให้คำปรึกษา แนะนำผู้เรียนที่ประสบปัญหาไม่มีเวลามาพบกลุ่ม โดยใช้สื่อการเรียนรู้ที่ง่าย และเหมาะสมกับผู้เรียน รวมทั้งมีการวิจัยชั้นเรียน เพื่อพัฒนาและแก้ไขปัญหาการเรียนรู้ของผู้เรียน อย่างน้อยหนึ่งเรื่องต่อภาคเรียน มีผู้เรียนลงทะเบียนเรียนทั้งสองภาคเรียนจำนวน 165 คน เข้าสอบปลายภาคจำนวน 122 คน ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเฉลี่ย 2.00 ขึ้นไปจำนวน 66 คน มีผู้เรียนที่คาดว่าจะจบเข้ารับการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ NNEP รวมทั้งสองภาคเรียนจำนวน 19 คน เข้ารับการทดสอบจำนวน 15 คน คิดเป็นร้อยละ 78.95 มีผู้เรียนที่ลงทะเบียนเรียนต่อเนื่อง 4 ภาคเรียน และจบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน รวม 2 ภาคเรียนจำนวน 13 คน จากผู้เรียนทั้งหมด 37 คน คิดเป็นร้อยละ 35.14 กศน.ตำบลฉาง เป็นอาคารเอกเทศ ลักษณะคอนกรีตชั้นเดียว จำนวน 3 ห้อง มีห้องน้ำ 2 ห้อง มีความมั่นคงและปลอดภัย มีสัดส่วนที่ชัดเจน ทั้งห้องทำงาน ห้องสมุด และห้องเรียน มีป้ายชื่ออาคารที่มั่นคง มีการตกแต่งสวนหน้าอาคารเรียน มีจุดเช็คอินกศน.ตำบล มีระบบสาธารณูปโภค ประปา ไฟฟ้า อินเทอร์เน็ต พร้อมให้บริการที่เพียงพอ มีแปลงสาธิตการปลูกผักสวนครัวตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สำหรับให้คนในพื้นที่ และคนนอกพื้นที่เข้ามาเรียนรู้ มีการจัดทำข้อมูลสารสนเทศที่เป็นระบบ กศน.ตำบลฉาง ยังมีการจัดกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่องในรูปแบบกลุ่มสนใจ และชั้นเรียนวิชาชีพ มีหลักสูตรที่หลากหลาย สอดคล้องกับความต้องการ และบริบทของชุมชน มีจำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่อง เป็นไปตามเป้าหมายที่กำหนด สามารถที่จะนำความรู้ไปใช้ประโยชน์ได้จริง มีการจัดการศึกษาตามอัธยาศัย กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน ได้แก่ กิจกรรมบ้านหนังสือชุมชน กิจกรรมรถมินิโมบาย กิจกรรมสงขลาเมืองนักอ่าน กศน.ตำบลฉาง มีการทำงานร่วมกับภาคีเครือข่ายในพื้นที่ มีการเข้าร่วมประชุมวางแผน ร่วมกับคณะกรรมการบริหารตำบลแบบบูรณาการ เพื่อจัดทำแผนพัฒนาตำบล และร่วมวางแผนการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิต ในระดับพื้นที่ตำบลฉาง มีการร่วมกิจกรรมให้กับประชาชนในพื้นที่ ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2569 โดยใช้กศน.ตำบลฉาง เป็นสถานที่ที่จัดกิจกรรมให้กับกลุ่มอาชีพแปรรูปผลิตภัณฑ์จากขิง ได้แก่ น้ำสมุนไพรขิง ขิงผง ขิงดอง ลูกอมขิงน้ำผึ้งมะนาว และได้มีการจำหน่ายในชุมชนและพื้นที่ใกล้เคียง สามารถสร้างรายได้เสริมให้กับกลุ่มอาชีพ มีการเผยแพร่และประชาสัมพันธ์หลากหลายรูปแบบเช่น เว็บไซต์ Facebook LINE การออกบูธจัดนิทรรศการ การออกรายการ ETV สื่อดิจิทัลเพื่อการศึกษา รายการเรียนนอกรั้วเป็นต้น ได้มีการนิเทศ ติดตามผล เพื่อปรับปรุงพัฒนาผลิตภัณฑ์อย่างต่อเนื่อง ทำให้งานประสบผลสำเร็จตามเป้าหมายที่กำหนด และส่งผลทำให้ครูกศน.ตำบลฉาง ได้รับรางวัลดีเด่นระดับประเทศ สาขาบุคลากร ประเภทครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียน ประจำศูนย์การเรียน ชุมชนดีเด่น ประจำปี 2564 ต่อมาทางกลุ่มได้ร่วมกับภูมิปัญญาในท้องถิ่น และครูกศน.ตำบลฉาง คิดค้นนวัตกรรมใหม่ สูตรลูกอมขิงเคลือบช็อกโกแลต เพื่อเพิ่มสีสัน เพิ่มรสชาติของลูกอม ช่วยลดกลิ่นและความเผ็ดร้อนของขิง กลบด้วยความหวานละมุนของช็อกโกแลต เพื่อให้กลุ่มทุกเพศ ทุกวัย สามารถทานได้ง่ายขึ้น มีรสชาติที่แตกต่างจากท้องตลาด และในอนาคต กศน.ตำบลฉาง จะพัฒนาลูกอมขิงเคลือบช็อกโกแลต โดยการนำธัญพืชมาเป็นส่วนผสม เพิ่มคุณค่าทางอาหารของผลิตภัณฑ์มากยิ่งขึ้น ส่งเสริมให้กลุ่มอาชีพ การแปรรูปผลิตภัณฑ์จากขิง ได้มีการต่อยอดผลิตภัณฑ์อย่างต่อเนื่อง สามารถสร้างอาชีพเสริม เพิ่มรายได้ที่ยั่งยืน